กาบสบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุภูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสมผิดเอเอโอมือนี้เฮากาสิไปแก้มันเนาะพี่น้องเนาะแก้มันในส่วนเนาะเพราะว่าเฮากับมือนี้เฮากับบริเวณปกลมมันเนาะมือนี้เฮากาดสิไปแก่ซื่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันสิไดหน่อยหรือมันสิไดไลายเฮากับมันหลุดก็เลยเนาะพี่น้องเนาะมันสิได้จักสอบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งไปส้มกับฝากกดไล์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไป กะมื่อนี้กะเขากะบอได้ไปคนนาอพี่น้องนาะเขากะเสดไปอันแก่เนาะไปครเรนเอาเนาะโอเคกะไปเบงึงอยู่ให้กันเลยพี่น้องเนาะ โคนขีลากมั่นเลยฮะมนเ่ไงให้มาถ่ายไอ้บงนาจับโคนขีลากนี่อยู่มองลยมองนันแจ้ละโคน the lights off right, you know เอจะทนอยู่ซวนอยู่ซวนเขามั่นอย่าแบกกลิ้งเจ้าเจ้าเงี้ยวเย็ดเข้าเออมึงเงี้ยวเย็ดสมบอในเงี้ยวเป็นเปลือดเอ้า

ดึกเขาห้มันนันเจ็บปวดนะกลไกกั้นาขึ้นยอดขึ้น้ย้ยเลี้ยคเขาเบิ่อันไปดีใต้คอ Ở bướng chả đứt bướng ừ. <laughs> Nhìn đạp bột Chị em ơi Chị em ơi chút lụt đi đọc chị áp, chị

เอาช่วงเช้าเลเจ้จุ๊บาจ๊บกันอ่ะจิบกันเดี๋ยวเอ็ที่สามคะเด็กอนวันรได้จาวาชย่นี่งเนช่า่นแลอันัย่างมัน มโทรศัพท์ซีรีส์แกงคือน,น,นุ่ดนีน่ดน้าว่าแกงใช่ปะบ่บ่แกงอีกินนแล้วไปจบที่ไหนน้ำหนัก

เอาคนงานเนาะดีเนาะรูปก่อย oh. ัเพ็ดเนาะเอาอะไรวามดีเนาะบาห่าอาวคนงานเลเนาะจะไะไรตอนั่งไม่มีจะบอ เดมันยากานานี่คือกันนลี่ <laughs> ยือ้อ่อนใช่คนคนเราอะ มันแป้นไม่มันหก